ใจเย็นอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
โทรศัพท์ไม่ต้องห่วงมาชี้ด้วยก่อน ปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์เลย ถ้าโทรศัพท์ปิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำให้แห้งได้นะ ใส่ชูชีพเรียบร้อยก่อนน้ำมันแรงพี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้มีการนำเชือกเข้าไปผูกกับ ชาวบ้านที่ติดอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับตอนนี้ก็รอดูกระแสน้ำอยู่เพื่อที่จะช่วยชาวบ้านนั้นออกมาจากกระแสน้ำฝั่งนี้อยู่แต่ได้ว่ากระแสน้ำยังคงแรงและก็เชี่ยวมากกว่าเดิมนะครับนี่ชาวบ้านก็พยายามที่จะ กระโดดออกมาเพื่อมาหาเจ้าหน้าที่อยู่ก็ได้สำเร็จแล้วนะครับ
มันไม่เบาแสดงว่ามันแทงมาจากแม่น้ำโดยตรงเพราะว่าน้ำในระดับน้ำแม่น้ำกับพื้นถนนเนี่ยห่างกัน2 เมตร
มันยังขึ้นได้อีกนะ มันยังเติมมาได้อีก
ถ้าณปัจจุบันตอนที่เราคุยกันเนี่ยมันจะห่างกัน1 เมตรเพราะฉะนั้น น้ำเยอะมากตรงนี้น้ำเยอะ